Continue straight for 6 minutes to Richmond Avenue, downtown via Louisiana Street.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน วันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมลีถึงมาอยู่นอกสถานที่ วันนี้ไม่ได้มารายงานข่าวนะคะ แต่ว่าจะมาทำ vlog เพราะว่ามีกิจกรรมพิเศษนอกบ้านนั่นก็คือ การไปรับคุณแม่ที่สนามบินนะคะ มาจากเมืองไทย จะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันค่ะ วันนี้ก็จับบลูแต่งตัวสวยงามนะคะ สีชมพู เสื้อสีชมพูแล้วก็ปลอกคอสีชมพูมารับคุณยาย Blue speak Blue speak ไม่ให้ความร่วมมือใดๆทั้งสิ้น นั่งหลับและรอคุณยายนาน เที่ยวบินของคุณแม่ก็มีกำหนดมาถึงที่ฮิวสตันตอน 4:50 น.นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาเพียงแค่ 4 โมงเย็นเท่านั้น เรามาถึงก่อนเวลานิดหน่อย ก็เลยมารอแถวๆสนามบิน ซึ่งก็ต้องบอกนะคะว่าลีก็ไม่ได้เจอกับคุณแม่มาประมาณ 2 ปีแล้ว เพราะว่ามีโควิด -19 ถ้าสมมติว่าปกติไม่มีโควิด เราก็จะบินไปบินมาเจอกันประมาณปีละ 2-3 ครั้ง ก็เลยไม่ได้เจอมา 2 ปีแล้วนะคะทำให้วันนี้ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะไปรับคุณแม่ และเพื่อที่จะทำให้ vlog นี้มีสาระนะคะลีก็จะถือโอกาสนี้มาอัปเดตการเดินทางเข้าสู่อเมริกาจากประเทศไทย ว่าจะมีกฎเกณฑ์อะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง ต้องเตรียมเอกสารอะไรเข้ามาต้องตรวจโควิด -19 หรือว่าอะไรยังไงนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รวมไปถึงการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงโควิดด้วย ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็จะได้จากคุณแม่ของลีในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกคน ตอนนี้เราก็รอกันมาได้สักพักแล้วนะคะ ได้หลับไปหนึ่งตื่น ดูบลูกำลังงัวเงียงัวเงียอยู่ เดี๋ยวรอพอเจอคุณยาย จะมีอาการกระปรี้กระเปร่าขึ้นกว่าเดิม หรือว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปไหม เรามาดูกันนะคะ ในระหว่างทางก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะ บลูอยู่ๆก็ปวดชิงช่องมาก เพราะว่ารออยู่ในรถมานานหลายชั่วโมงแล้ว เราออกจากบ้านกันมาทำธุระตั้งแต่เช้า มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้พาบลูเข้าห้องน้ำเลย เราก็ต้องมาหาที่ปลดเบาให้บลูแบบฉุกเฉินกัน เรามาดูหน้าของคนที่อยากจะเข้าห้องน้ำกันนะคะ โอเค เปิดท้ายรถ ค่อยๆลงนะบลู พอทำธุระเสร็จก็แฮปปี้อย่างที่เห็นนะคะ ขึ้นรถ กลับเข้าที่ของตัวเอง น่ารักมากๆ ตอนนี้ก็กำลังต่อคิวเข้าตัวอาคารอยู่นะคะ เพื่อรับผู้โดยสารมาดูบรรยากาศ เห็นแล้วนะคะแม่ ซูม <laughs> ไม่รู้เขาเห็นเราหรือเปล่า เรียก จะไหนเรีย
在这里，现在，这 stop sign 那里。
ว้าน มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ
อ๋อไม่ได้
รับเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> บลูทักทายบลู
อืม
จำได้ด้วยเพราะว่าเคยเจอกันตอนบลูเด็กๆโอ้ยอ้อนเหมือนเดิม
อืม น่ารักเอ๊ะทำหน้าที่แน่ เอ๊ะทำหน้าเจ๊
สวัสดีค่ะ อาจจะถามว่าแบบมีของกินหรือเปล่า
ที่พี่เท
หิวไหม
ไม่หิวค่ะ
อยู่บนเครื่องกินอะไรมามั่ง
บนเครื่องมื้อสุดท้ายก็พิซซ่า
<laughs> บลูเขาชอบอย่างนี้เขาเหมือนวัวเขาจะชอบแบบนั้น
อาหารอเมริกัน
ดูบลูรักมากเลย นี่ขั้นบลู
บูเป็นโควิดไหมคะบูเป็นโควิดไหมคะเดี๋ยวยังไงเป็นโควิดนะคะ
คิดถึง ผอมลงนะเนี่ย
ใครๆก็ทักว่าผอม
แต่ไม่เป็นโควิดนะ
ไม่ได้เป็นค่ะผ่านมีใบรับรองอยู่ค่ะ
ไม่รับรอง
ปูน้ำลายบูกระเด็น
บลูขี้อ้อน เป็นมิตรกับทุกคน คราวนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะ ถามคำถามแรก ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง ก่อนเดินทางเข้าประเทศอเมริกา ในช่วงโควิด -19 แบบนี้
อันดับแรกก็จะต้องมีพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีวีซ่าเข้าอเมริกาอยู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราก็จะต้องนัดกับโรงพยาบาลนะคะ ว่าเราจะไปตรวจโควิด ก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 4,300 บาท
ตรวจที่
โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ตรวจวันที่ 26 รับผล 27
ตอนเช้า
ตอนเช้าค่ะ ดีใจมากนะคะที่เป็น negative ไม่ได้ไม่นั่งพูดตรงนี้แหละ
เสร็จแล้วตอนเช็คอินเข้าสนามบินที่เมืองไทยนี่เขามีกฎเกณฑ์อะไรแบบเปลี่ยนไปไหม
ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าโชว์พาสปอร์ตกับใบตรวจโควิดใบรับรองจากโรงพยาบาลแล้วก็ เลือกที่นั่งได้
แล้วก็มีวัดอุณหภูมิปกติใช่ไหมก่อนที่จะขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ในนั้นไม่มีที่วัดอุณหภูมินะคะ
อ๋อก็ขึ้นเครื่องแบบปกติเลย
ที่ ใช่ค่ะ
แค่โชว์ผลว่าเราเป็นลบ
ใช่ค่ะ
พอถึงดูไบแล้วตอนเข้าดูเพราะว่าต้องไปเลโอเวอร์ที่ดูไบตอนเข้าดูไบนี่เขาตรวจอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ตรวจก็โชว์เหมือนกัน โชว์ใบนี่แหละที่ตรวจมาจากโรงพยาบาลใบรับรองโควิดว่าเป็น Negative
แล้วตอนเข้าค่ะเข้าอเมริกาเขาตรวจอะไรไหมคะผ่านตมอะไรเงี้ยเขาถามคำถามอะไรหรือเปล่า
ต่อตรงตมวันนี้คนค่อนข้างเยอะ
แล้วเขาไม่ได้ถามคำถามอะไรก็แค่
ไม่มีเลยไม่มีเลยเครื่อง
ไม่มีเลยเขาแค่ hello
ค่ะฮัลโหลแล้วก็ ผ่านไปยิ้มแล้วก็ผ่านไป
อ๋อง่ายมาก
น่ารักน่ารักคนตรวจก็น่ารัก
ดีมากง่ายมาก แล้วตรวจโควิดไหมค่ะเข้าอเมริกา
ไม่ได้ตรวจแค่โชว์แผ่นโควิดให้เขาเขาไม่ได้ดูแค่มอง แล้วก็
ผ่าน
ผ่าน
แล้วเขาบอกให้ quarantine 14 วัน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอาจจะมี officer ไปตรวจที่บ้านคุณ
ที่บ้าน แล้วก็ให้บ้านเลขที่ของเราไปแล้ว
ว่า ใช่ค่ะ
โอเค ก็รอ ไม่น่าจะมีคนมาตรวจหรอกมั้ง เดี๋ยวรอดูไว้มีจะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูบลู
รอดู
<laughs> ง่วงมากวันนี้
ถ้าไอคุณ ไอคุณ
หลังจากขับรถมากันชั่วโมงกว่า ในที่สุดเราก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่อยากจะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาจากประเทศไทยไม่มากก็น้อย หากใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากจะให้ลีมาทำ vlog อีกก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะๆด้วยนะคะ มื้อแรกวันนี้ต้อนรับคุณแม่เราก็จะมากินชาบูชาบูกัน มีน้ำซุป2แบบ น้ำซุปแบบหม่าล่า แล้วก็น้ำซุปผัก วันนี้ลีก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะคะ ไปทานมื้อค่ำแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย